ยังบ่ได้เมืออยู่ บ่ไปเดะ เผากินเบิดมื้อเบิดเว็นอีหลีนี่ บ่ ตูดกินคักตูดกินแหน่จนแก้เสื้อผ้าเลยบ่นี้นะ บ่ ฮะ ใส่ตัวนี้มาบ่แม่นติ บ่ กินจักเทื่อแล้ว หึ แคน กินข้าวจักเทื่อแล้วแคน โอ้ โอ้ย อ้าว ไผมาอีกแล้ว
รถหัวในห้างเมีย
เฮิงบ่ได้สิเมือ
อืมเอาไว้เลย
สิเมือตอนใด บ่ มาแต่เช้าๆพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย มาเผากินอีหลีรอลูกเขามื้อนี้
เอาตูดกิน
อืม
จนขำอีน้อง
ตูดคักตูดแหน่
น้องแนนน่ะก็เว้าอยู่กี้นี่ว่าว่าสิว่าแล้ว
ตูดจนว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ลบขึ้นเมือแล้วบ่หรือยังบ่ทันลบ
อืมคันมันบ่ได้ยินเสียงเนี่ยบ่จักซ้ำก็ได้ไผ
บ่
อ้าว
ยังบ่ทันลบขึ้นเมือจักเทื่อบ่
เมื่อแล้วเอาข้าวปุ้นมาสู่แม่
เออ ส่ำพอมันจะเปลี่ยนสูทมาซะดอก อิหยังอะ
สวัสดีพี่น้อง
หึ เอ้า โลกเข้ามานี่
สิบายบายแหละ
ทูเนี่ย
หันกล้องมันใส่บายบายแหละ
ทูเนี่ย ทูเนี่ย
อืม รู้จักทำมาหากินว่ะ
ทำไม
ฮอดปีแล้วบ่
ปีหนึ่งพอดี
เออ แต่กี้คือบ่ได้อ้วนปานนี้
กินข้าว
เออ อ้วนเนาะบัดนี้ ดีแล้วมันจั่งบ่จ่อย แคน
เว้าดังๆโดย
สิกินหัวแคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โพดลีลอ บางคนก็ดราม่า หึ
หลัก
เราหายเฮิงบ่ได้
หลักหายตอนเจ้าเอิ้นใจหั่นน่ะ
อะไรนี่
อู้วางมึงหัวกะเป็นไงอีก
อืม มาเข้ากล้องเบิดหมอนก็ได้ อืม
ไปเอามา ต้องบ่มีงาน คอยว่าอยู่ห่มพู้นแหละ
บางคนน่ะบอกว่า เออ จะให้น้อง น้อง
สบายดีพี่น้อง
แคนวิ่งกอด อย่างงั้นก็ไม่ได้ เราบ่ได้ต้องการว่าให้มันวิ่งกอด อืม บ่ได้ต้องการจักดี้ว่า เออ เห็นหน้ามันแล้วสิให้มันมาวิ่งกอด บ่ได้เป็นบ้าบักไม้ปานนั้น อันนี้ติเจ้ามันเห็นฮัลโหลพู้น
และนี้จะว่า
แล่นหนีเลย
เป็นอย่างแค่
แล่นหนีไปตั้งหลักได บ่แม่นหนีเลยได หนีไปตั้งหลักแล้วก็มาแล้วก็
กลับมาใหม่
เออ แล้วก็เบี้ยนหน้าเบี้ยนหลัง ลี้หลบหน้าหลบตา
ถูกยาเป็นอะไรหนูดี ถูกยาเป็นอะไร
ตาสุกแล้ว กูสิตูดกินมึงทั่วบ้านมึงมานี่
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
จะโพ่เลยเด้อยาย
มาแต่เช้า
ไปเฮือนหลังอื่นแน่ก็ได้ โอ้ย
แกเพื่อนลังเดียว
ตูดทั้งตูดทั้งแส่
แม่ ทั้งแม่ทั้งลูกอีก
ทั้งแม่ทั้งลูก อะไรเสียงเพลงก็ลอยมาบาดนี้ แม่นหยังบาดนี้สู่
ล่องล่องล่องมา
ฮะบ่แม่นมันเมาหรือบ่ทางนั้นน่ะหรือจั่งใด
กำลังย่าง
อุ้ยสู้ผู้บ่าวน้อยคือหล่อแท้สู
มึนเลย
้
มันลงมาหามึงเยอะ
สู้ผู้บ่าวน้อยคือหล่อแท้
ลงมาหามึงเยอะ
มันก็อยู่ในหั้นล่ะนั่งอยู่ในเตียงหั้นนำกู
แพทแพท แพท
เกี่ยวกับการตูดกินของฉันมื้อนี้
สบายดีป่ะลุง
เม็ดซองอุ้ยสู้ สู้ผู้บ่าวน้อยคือหล่อแท้สู้
เอา
เนาะ
สวัสดีพี่น้อง
หมูมอมีดบ่ บ่ หมูมอมีดก่อน
แม่
มอมอยังไงมอโลมอเจ๊
ยังอยู่เตะบาน มาสิพงพงหน่อยหนึง
อันนี้ไปอีกที อีตุ๋ยเงินดังกูซะแล้ว
อันสิไปเตะอยู่อันสนามได้เกาะอะนะอมิตร
สนามเป็นอยู่นะจารย์
อ๋อเดี๋ยวสิตามไปกรีด
ไม่
โอ้สองประมาณสี่โมงไป
อ้าวบริเต้ในเดินตัวนี้ติ
บ่
อยู่เดินอาจารย์ผม
มันยิ่งเขาเตะนี่นี่
มันยิ่งเตะ
เบิ่งในน้องเม็ดนะพี่น้อง
สวัสดีปะลุงจ้อย
สงสัยแอบไปมีเมียอยู่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> จ้อยลงแหง
อืม
แต่คืออยู่บนจอยเท่าอ้าย
ใช่ให้เราเรียกรอเม็ดมื้อเช้านี่จนตกใจเบิด อ้าวไปลอยมีเมียบ่วะ
ลดหุ่นเด้
อืม
ร้านน่ะไปแล่นทิศหนึ่งอ่ะสามเถื่อลุงไปเตะบานไปสอบ
อาจารย์หลังนะส่วนส่วนไปนะพาไป
เขาจะหลังพาไป
บอกอะฝากบอกอาจารย์หลังเนี่ยละแลนแน่
พุ่งแล้วจังสิได้โหลด
เออ อาลีอัลลอ
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้องโอ
ฝากบอกหน่อยเด้อบาลังว่าสั่น
อืม
มาบอยมาให้แล่นแน่ว่าสั่นหมู่ผ้าไปนะให้ลดหุ่น
แล่นแน่ แล้วบังอุ้ยอุ้ยอยู่
อันนี้ให้ลดแต่ลูกน้อง
โอ้
ลืมบุญนะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ผ่านเบิด
ตอนนี้เรากำลังกินอย่างเป็ดกันอยู่
แมน ย่างเป็ดร้อนๆไปรู้ไหม
อืม
มัก รสดี พริกแห้งแล้วก็น้ำปลาร้าพอ
แซ่บพี่ เดี๋ยวสิเอิ้นไปกระตุ้นเพื่อนนั่งนะก่อน
แล้วแล้วบ่
บ้าง แล้วแล้วบอกคั่วเป็ดนาน โอ้ยเอา มีการใส่อารมณ์อีกแล้ว
เอ้าพกไม่ได้บ้าบ่
ไวๆแน่ พี่น้อง ย่างกิน มาจากเฮือนหลังนั้น <coughs> สุกจักจานล่ะเดี๋ยวนี้ ฮะ ยังเลือดย้อยอยู่ป้านี่สุกหลายจาน
ใครบอก
ผู้อยู่ครัวทางเทิงนะสุกหลายจานเลยน้ำแบบนี้นะท่านโอ้ย
เปิดเปิด
แล้วบางยังเลือดย้อยอยู่
สวัสดีพี่น้อง บอกให้บ้านย่างกินเองลูก เนาะพี่น้อง อยากตอนใด
แพตตี้หิวจนว่านอนหลับผมบ่เดี๋ยวนี้ บ่ ฮะ อยากกินข้าวอยู่ ฮะ
ขนาดยากยากเลยนะ
อยากกินได้บ่
บอก
บ่แล้ว
เฮ้ย
แคน แคน ตายนะมาแคนนะมันนี่ มันยังเป็นอันมีชีวิตดอก เป็ดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่า เวลาไปหากันนะ อย่าเอาเป็ดให้กันกิน
โอ้เป็ดอันนี้มันเป็นอย่าง
อืมมันสิสร้างกัน
บอ อันเป็ดอันเด้เป็ดกะอันเด้
ทางอีสานน่ะบ่ได้สน ย้านแต่บ่มีเป็ดให้กิน ทื่นเจ้าอยู่ซ่าน
กระจุกกระจุกกระจุก
โหสิเอาดิบๆให้นะไผพากินปิดอันเป็ดดิบบ่
ทำละ โอ้ย อันเขาเห็นกีตาเลือดถูก
โอ้ ตาเลือดกะสิมันสุกแล้ว
เนี่ยเอ้ยเขาได้เห็นไม่มีบ่เคยเจอ
เฮาก็บ่เคยกินพี่น้องเอ้ยแปลงเป็ดอันนี้เลือดแปลง
เป็ดอันนั้นเด้เป็ดอัน
เฮามื้อใดสิเมือแนน หึ
ไม่ใช่สินอนอยู่ที่บ่
ก็ลงไปเล่นบุญก่อนแต่ว่า ไปขี่สไลเดอร์
อ้าว
เคยขึ้นอยู่บ่สไลเดอร์ ชีวิตนี้คือสิยาก ว่าสิได้พ้อ
แม่จะมีเงินจ่ายอยู่บ่
แคน
บ่น้องแนน
ผีออกแล้ว
อย่าขี่อยู่บ่ใช่ได้เด้อ
หึ แคน ผีออกแล้วบ่
อย่าขี่แล้วจะมีเงินจ่าย
บ่ ย้านบ่ได้ย้านลุงนะย้านบ่ใด เว้ามาดู หึ
ยะนะคือเดี๋ยวเราคือน้องแนน บัดใหญ่ ตามน้องแนน
ย้านบ่ใด
ถ้าประตอบ
ย้านบ่ใดแพตตี้
ไปชิดูน้ำมัน
อืมไปถูน้ำมันซั่น นอนตอบ
บัดเขาเอาบ่ติบเขา แฮกเข้ามาลูก แทนยังมาพี่ลูก
เจอกับการตูดกิน
เออเออแน่นยังเข้ามาลูก
อืม
แทนยังมาพี่ลูก
อืม
เออ
อืม
เอา
โอ้ยอืม อืม
ถือมอนมาเกาะน้องใส่สินอนมาเลยมาเถอะ
ถือหมอนมาใส่
อะไรแต่อุ้มพรไฟอุ้มมอนมันนี่นะเนี่ยเอาลงมาแต่ถึงเฮือนบ่หยิบกินได้ไหมลูก เดี๋ยวเอาติเขานะ
บ่อยากเข้าซ้ำนะ
บ่อยากกินข้าวบ่กินแล้วข้าวนะ
In love นะมันเมื่อแต่เฮิงบ่
โอ้ยเจดำมาแล้วก็มันหัวควันมันเห็นเบี้ยให้นางกินกินไปกินมา นางก็หาทางแหลนบ้าง
มันมันเมื่อแล้ว
เมื่อแหลนบ่ปกติก็เป็นบ่บ่อันกินเบียร์คือสิบ่ปก
แพตตี้คือบ่เอิ้นป้าลุงกินนำ
ลงมากินสิร้านเด้อ
กินซี้นหยัง
กินเป็ด
แม่นติ
ไปได้ได้เคยได้กินหมดเพื่อนน่ะ
บ่เคยก็สิได้เคยแหล้วเป็ดหลายแหละ
พอแต่กินน่ะเคยได้กินหมดนี่น่ะ
ปิ้งกินโลดคันอยากนะ
อืม
ไหลจับเอารถ
บอกพี่น้องดู หือ
พี่น้องสังเกตแต่งให้หัวหน้านะ
สิแงะสิสิหอบไปไสอีกบาดนี้นะหือ
สิหอไปเฮือนเมตาพี่น้อง
<laughs>
มีหมู่เนาะ
แม่นพี่น้องเอ๋ยไปอยู่พู้นดีกว่าเขากำลังสิบรรเลงเพลงนะทางนั้น มาอยู่ในนี่นะ อืม พี่น้อง
หัวยังเนาะ สังเกต ไก่อัน อันมาโลดได้อย่างเนี้ย
เบิ้ลของเลย
แม่แม่ยกมาบ่แล้วก็มามาแล้วบ่เข้าเลยบัด เออ
อ่าแบบทั้งคู่แบบ
เหมียว
สวัสดีสวัสดีปะลุง
เหมียวมึงสิไปนำปู่อยู่บ่กูสิเปลี่ยนบาดนี้นะ
สวัสดีพ่อแม่
กูสิให้มึงไปนำกู
ไป
นางต้าน่ะเลี้ยงลูก
ไป
ไปบ่
ไปไป
ได้บอล
มึงจั่งสิบ่ยากอันเว้าแต่ผัว
อืมไปไปไปเรา
เจ้าก็นั่งข้าง
อืม
ไม่
พี่พี่เจ้านั่งข้างพี่
มึงก็ไปนำกูบาดนี้กูพาไปทางใดก็ไป
ย่านแต่ลุงบ่เอาย่านแต่ปู่บ่เอาไปไปสิ
นี่มาเอ้ย ตัวบ่อายเองบ่เองมารอบสองหมดอ่ะ
อืม เอา
โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ไอ้พี่ช้างกันเองกันเอง
มานั่งพี่นะผู้บ่าวนะ
กันเอง
ผู้บ่าวนะเขามานั่งเพีย
เองอายตัวได้เองมารอบสอง
นั่งพี่ นั่งน้องกันพี่นั่ง
นี่มา
อืม
นั่นนี่ก็ได้
นั่งพี่ นี่มานั่งนี่ก็ได้ ทักทายแล้วนะลูกเอ้ย
<coughs>
แม่กะสิเคลียร์ให้มาอยู่เป็นอัน แขนซ้าย
ว่าอยากให้อยากเปิดจ้องเลยอยู่
สันบังห้ามสันไปเป็นลูกเคยข่อยเด้อ
หยุด
หยุดมาสั่น เอาอีกเจ้าแล้วก็ลูกเคยไปยังน้อยโอ้ย
<laughs>
แม่เข้าแล้ว
เดี๋ยวให้กูพิจารณาซะก่อน
ให้คำตอบก่อนหน่อย
อืม อืม
ว่า
คะแนนคะแนนได้เป็นลูกเคยแล้วหนนะ
ใครอยู่ ร้านลูกลูกสาวหล่ะบ่เป็นหยัง
ต้มเป็ดเลยงาน
ไม่ ไม่เท่าหาเงินเก่งเขาก็ถาเฮ็ดกินให้ไม่เท่าอยู่เฮือนให้
เก็บก่อน
อืมเอา
เงินเดือนเด้ฮะ
นี่ว่า
ขอบใจเฮ้ย
ตึงตุ่มตึงปิ่งตึง ตามตุ่ม
เอาไปเอา
เก็บผักเขา
เอามาพี่ร้อย
อืมอืม
มีเคยลาวพี่น้อง กูหวาดเสียวกับขวดเคยลาวเด้ เอาลบๆให้กูนะโกโซ ขวดเคยลาวนี่ เสียงเพลงก็สนั่นหวั่นไหว
บัดละของหมู่พลักไหลบาง
เอ้า
เฮ้ยจอบแกมาเก็บไว้นะแม่ไปทาง
คนเปิดได้แอบอยู่
<coughs>
ยังยังสิเก็บระบาดทางนี้นะ
บ่จอบบ่เก็บไปผู้เดียวดีนะ
บ่ได้พี่น้องพี่บอกมาแล้ว
ตอนนั้นมันแม่กระแสว่ากับพ่อ
เมื่อแล้วน้องจัง
เอาใหม่
น้องว่า
ไผ
อ่า
เออ ผู้ที่ถามมัน มาแสดง
พูดนั่นเด้
เออ โอ้ย โพดอีหลีใด เอ้า บ่แม่นไปไสนี่
บ่แม่นไปเบิ่งเตะบาน
ไปกับบอลุงเบิ่งเขาเตะบ้านมาสั่น
อืม
ไปยิงเขาเตะบาน
เดี๋ยวสิไปฮอดอัน
บ่แม่นถ้าไปเบิ่งตะตุ้มตะตุ้มตะตุ้ม <laughs> เวลาเลย
พี่น้องเดี๋ยวว่าสิไปลอยกับบ่าวดุยอยู่ คนคือหลายแท้วะ
คนหลายหลายนะฮะ
กับบ่าวดุยนี่
แม่น
ปานนี้ว่าบ่มีไผ แล้วกูมา กูมาแล้วส่ำแมงเม่า
อืมคือๆอยู่บ่
อืม
ว่าสิได้กินอันว่าสิได้กินย่างแบะบ่
โอเบ้
โอแบะ
โทรมาถามแล้ว เบิดแล้วยังกระดูกแบ้น่ะ ยังมาว่ะ